วิดีโอนี้กับการแกะกล่อง iPhone 16 สีเขียวเครื่องนี้นะครับผมสีจริงๆอ่านว่าอะไร teal teal ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ผมเรียกเขียวนะ <laughs> ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีแกะกล่องคลิปอีกคลิปหนึ่งไปแล้วนะครับกับ iPhone 16 Pro สีทอง Desert เครื่องนี้นะครับก็ใครยังไม่ได้ดูกดไปดูได้นะครับลงก่อนหน้านี้ไปประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งประมาณนั้นนะมั้งก็ วันนี้เรามาแกะไม่ใช่วันนี้สิคลิปนี้เรามาแกะสีเขียวเครื่องนี้กันนะครับกับ iPhone 16 ตอนแรกเลือกอยู่นานมากนะว่าเอ้ยฟ้าดีชมพูก็ รีวิวไปแล้วปีที่แล้วนะครับก็ไม่เอาดีกว่าฟ้าก็สวยมากๆนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าสีจริงมันจะเป็นยังไงเพราะว่าหน้าช็อปมันไม่มีโชว์นะผมก็เลยอ่ะเขียวดีกว่านะครับแล้วก็ถามแบบคนที่มันจะมาเป็นแบบให้เราอ่ะเขาก็มองว่าเขียวน่าสนใจแล้วก็ตรงกันก็เขียวก็เขียวแล้วกันอะไรอย่างนี้นะก็มาเป็นเขียวเครื่องนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างกับเรื่องกล่องนะให้ดูไปในคลิปที่แล้วก็คือถ้าเป็น สิบหก Pro จะเป็นโชว์ด้านหน้าถ้าเป็น สิบหก ธรรมดาจะเป็นโชว์ด้านหลังนะครับก็ผมว่าโชว์ด้านหลังสวยกว่านะถ้าแบบโชว์สีนะก็แล้วแต่ชอบนะครับผมตัวกล่องมีความคล้ายเดิมมากนะครับก็ไม่มีอะไรด้านหน้าอย่างที่ให้เห็นไปแล้วก็จะเป็นสีของตัวเครื่องแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตรงโลโก้ตรงนี้ ก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย นะแล้วก็ด้านข้างด้านข้างก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกัน นะเห็นปะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่เขาว่า iPhone ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ นะครับก็ เออเป็นแต่ละสีก็แตกต่างกันออกไปซื้อสีฟ้าก็เป็นสีฟ้านะครับอะไรอย่างนั้นนะก็จะเป็นซีลข้างบนกับข้างล่างนะครับแบบนี้เลย นะก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลามากนะ โอเค เรียบร้อย นะครับก็ สวยงามดีนะตัวกล่องมีการปั๊มนูนตรงกล้องเลยนะก็สะดวก จับถือถนัดดีนะครับโอเคเราก็จะมาดึงตรงนี้ด้านบนกันเลยนะครับเราไม่มีกล้องบนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะก็ดึงขึ้นมาเหมือนเจ้าตัว iPhone 16 Pro เลยนะครับอ่ะผมติดข้างล่างทำไมอ๋อ ซีลกระดาษไม่หลุดโอเค โอเคก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยนี่คือการเห็นสีเขียวครั้งแรกของผมนะผมยังไม่เห็นนะตอนนี้ อืม ก็สวยอยู่นะแต่ว่า แอบรู้สึกว่าตรงกล้องอ่ะมันทึบไปนิดนึงอ่ะทุกคนดู พร้อมๆกัน ก็จะเห็นว่าตรงกล้องอ่ะถ้ามันโดนแสงอ่ะมันก็สวยดีนะแล้วก็ดูในกล้องเนี่ยสีตัวนี้ค่อนข้างตรงกว่า Desert นะเพราะ Desert มันจะออกเทาไปนิดนึงเวลาเห็นในกล้องแต่ตรงนี้ค่อนข้างตรงก็เนี่ยสีนี้เลยที่ทุกคนเห็นตอนสะท้อนแสงประมาณนี้เลยนะครับถ้าไม่สะท้อนแสงมันก็จะทึบลงหน่อยอ่า อย่างนี้แต่ถ้าสะท้อนก็จะเป็นอย่างนี้ นะ อันนี้คือสีเขียวนะ เออ ถ้าสีอื่นก็ไม่รู้ ผมว่าฟ้าน่าจะฟ้าหนัก เดี๋ยวรอไปดูหลังจากจบคลิปนี้แหละ เดี๋ยวไปช็อปไป Apple Store ถ้าเขาเดินเข้าไปได้นะ ถ้าคนไม่เยอะมาก ก็เดี๋ยวจะไปดูสีเขียวกับไปดู สีชมพู อ่า เพราะว่าขาวดำผมไม่ค่อยได้สนใจแล้ว ดึงขึ้นมาก็ในกล่องเนี่ยจะหน้าตาคล้ายกับหรือว่าเหมือนเลยกับเจ้าตัว iPhone 16 Pro ที่ผมแกะไปแล้วนะ ก็คือ ดึงขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ เอ้ยไม่ใช่สิพูดผิด สติกเกอร์ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวคู่มือใส่มาในซองใสๆแบบนี้นะ เป็นรูปแบบเหมือนเม็ดยา อ่ะอย่างเงี้ย แล้วข้างในมีคู่มือมีกสทชอะไรต่างๆ แล้วก็กล่องนี้เป็นกล่องรีไซเคิลนะครับ แล้วก็เออแต่ผมมองว่าอนาคตเขาทำเป็นกล่องกระดาษเลยดีกว่า ถ้าเขาอยากจะรักโลกจริงๆอะนะ ผมพูดไปในคลิปที่แล้วด้วยนะ มันก็จะไม่มีสติกเกอร์แล้วก็ไม่แถมสติกเกอร์ไม่เป็นไร โดยส่วนตัวผมมองว่าโอเคนะ แต่แค่รู้สึกว่า ถ้าเขาจะรักโลกไปเลยอะทำกล่องเป็นกระดาษดีกว่า เพราะมันรีไซเคิลได้น่าจะง่ายกว่าพลาสติกด้านนอกตรงนี้นะ เออ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มจิ้มซิม แล้วก็สายชาร์จที่เป็นแบบถักสีขาวนะครับ ผมก็ไม่ได้แยกมาเป็นแต่ละสีของเครื่องนะ ก็เป็นสีเบจธรรมดาทั่วๆไป ก็อันนี้ก็ใช้งานกันได้นะครับ เป็น C to C นะ ก็แล้วแต่คนจะเอาไปใช้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็มีสายอยู่แล้ว ก็คงไม่ค่อยได้ใช้พวกในกล่องเท่าไหร่ แล้วก็ตัวเครื่องมี Camera Control เหมือนกันนะ ด้านหน้าเขาก็จะมีระบุไว้ตรงนี้นะครับว่าเป็นกล้องนะ จะเห็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็สีขอบข้างตัวเครื่อง อ่ะ ให้ดูกันนิดนึง ก็จะเห็นว่าจะเป็นสีประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่าสวยมากๆนะ ปกติแล้วเนี่ย iPhone เคยมีสีเขียว ผมไม่เคยซื้อเลยนะ แบบว่ารู้สึกว่าซื้อมาทำไมว่าสีเขียวแบบว่าเขียวโทนอื่นอ่ะ มันไม่สวยอ่ะ ของ ของแบบปีที่ผ่านๆมานะ แต่ว่าปีนี้ Camera Control ทำตรงนี้สีเดียวกับตัวบัมกล้องนะครับ แล้วก็สีขอบตัวเครื่องผมก็มองว่าแบบเออมันสวยดีอ่ะ ไม่แย่เลยนะ เนี่ยเหลือบๆแสงก็ สวย เออ ผมมองว่า อืม ดี แอบชอบมากกว่าสีตัวโปรแล้วนะเนี่ยตอนนี้ <laughs> โอเค ก็ตรงนี้ก็ดึงขึ้นมาได้แบบปกติเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย ก็จอไม่มีปัญหาอะไร โอเค ก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ setup เครื่อง เดี๋ยวผมจะข้ามไปนะ แต่เปิดเครื่องก็คิดว่าเร็วอยู่แล้วนะครับ โดยปกติไม่น่ามีปัญหาอะไร ตัวสีเครื่องคือ อืม สวยมากจริงๆ รู้สึก คิดไม่ผิดที่เลือกเขียวนะ เออ ปีนี้คือผมพยายามคิดว่า เอ้ย ฟ้าคือมันสวยมาก แต่เขียวอ่ะ มันดู โอ้ เปิดติดละ มันดูแบบ เขาเรียกอะไรอะ classy มันทำให้รู้สึกสีเขียว Aston Martin น่ะ เออ มันดูแบบ อืม มันดีอะอาจารย์มัน เออ ดีจริง สีเขียวนี้ ยอมรับเลย ขอบจอก็มีความหนามากกว่ารุ่น Pro นะ อ่ะ เนี่ย ให้ดูกันคร่าวๆ ก็จะเห็นว่ามันหนากว่ารุ่น Pro ประมาณหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ ตัดสินใจกันได้นะ แต่โดยส่วนตัวก็มองว่า ไม่แย่ถ้าให้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มา <laughs> นะครับ แต่ว่าเออเขาให้ หกสิบเก้าอ่ะหกสิบก็หกสิบ นะครับอ่ะเราไป set up เครื่องเดี๋ยวขอข้ามตรงนี้ไปนิดนึงนะ แล้วก็สำหรับหน้านี้นะครับเขาก็จะมีแนะนำเป็นเรื่องของปุ่มเอ่อ Camera Control นะ ที่ก็จะเหมือนกับตัว Pro นะครับเขาก็จะแนะนำเหมือนกันว่า เอ้ย กดตรงเนี้ยเพื่อที่จะเปิดกล้องอะไรอย่างนี้นะ อ่ะเขาก็จะแนะนำเป็นคร่าวๆแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันทุกโมเดลแหละ ผมคิดว่าตรงนี้นะครับ ก็โอเค ตอนนี้ set up เรียบร้อยแล้วนะครับ Wallpaper สีเขียวคือสวยอยู่นะ คือมันก็เข้ากับเครื่องมากๆเลยอะเออ ดูแล้วแบบ ตีมันได้นะ ตีมันได้ ตีมันสวย เออ <laughs> ทีนี้ Camera Control ผมให้ดูไปแล้วตอนคลิป Pro นะครับ แต่ก็ให้เข้าใจง่ายๆเลยคือ ถ้าผมดูตอนนี้เครื่องอะเวลาวางเทียบกันเป๊ะๆอะ Camera Control อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะ เออ เนี่ย Camera Control อยู่ในตำแหน่งเดียวกันอะ เนี่ยจะเห็นว่ามันอยู่ใน position เดียวกันแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ก็ เอ่อ ไม่ได้มีปัญหาอะไร รวมถึง Pro Pro Max ก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะ ฉะนั้นเนี่ยการจับถือมันจะเหมือนกันเลยนะครับ แบบไม่ได้ไม่ได้แตกต่างอะไร แล้วก็เวลาเรากดเปิดกล้องก็คือมันจะเป็นปุ่มแหละเอาจริงๆนะ มันก็เป็นปุ่มที่แบบว่ากดลงไปปุ๊บ กดได้เหมือนปุ่มเพิ่มลดเสียง ทุกคนคิดอย่างนี้เลย มันคือลักษณะเดียวกับปุ่มเพิ่มลดเสียงนะ ถ้าถ้าให้ผมแบบ อธิบายให้ฟังแบบง่ายๆ มันคือปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะกดหนักๆเนี่ยเพื่อถ่ายรูปได้อะสมมติว่าตอนนี้นะ ผมกดเงี้ยปุ๊บ อ่ะกดลงไปอ่ะเหมือนเราเพิ่มลดเสียง มันจะเป็นการถ่ายรูปเหมือนเรากดล็อกเครื่อง แต่ปุ่มอ่ะมันจะอยู่ลงไป พอพอปุ่มมันอยู่ลงไปอ่ะ มันก็จะลั่นไม่ได้ง่ายมากหรอก แต่ว่าแน่นอนครับในการใช้งานทุกคนจะต้องเรียนรู้มันเพิ่มนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ปุ่มที่ เอ่อมีแค่การทำงานฟังก์ชันเดียว เช่น เอ่อล็อกเครื่องเพิ่มลดเสียงอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ มันจะเป็นแบบมีการแบบเหมือนแตะแบบใช้แรงนิดนึงเพื่อที่จะเอ่อเนี่ย พอเราใช้แรงนิดนึงใช่ไหม เนี่ยเราใช้แรงนิดนึงปุ๊บมันก็จะ เนี่ยซูมได้เห็นไหม อ่าถ้าเราใช้แรงอีกทีนึง กดสองครั้งรัวๆก็เปลี่ยนโหมดได้อะไรเงี้ยอ่าแล้วกดแช่ปุ๊บ อ่าอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการถ่าย ซึ่งก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับ มันก็จะเอ้ยรูปนี้ใช้ได้อยู่นะเนี่ย <laughs> เออเนี่ยรูปที่ออกมาก็ผมว่าก็โอเคนะ ไม่แย่นะครับอันนี้คร่าวๆแล้วกันมันเดี๋ยวมันจะไม่ใช่แกะกล่อง แต่ผมก็มองว่ามันอยู่ใน position ที่เหมือนเดิมพูดเหมือนในคลิป Pro เลยก็คือเรากดแนวนอนอ่ะมันง่ายนะเวลาเราเราจะถ่ายรูปอย่างเงี้ยปุ๊บ ก็มันจะนิ่งขึ้นอ่ะเพราะว่าเรากดแบบเนี่ยง่ายกดอะไรก็ง่ายเลื่อนอะไรก็ง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเราถือในแนวอย่างเงี้ยตอนเราจะเปิดกล้องเราจะอ่ะปกติเราจับมือถือกันแบบนี้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าปุ่ม power มันอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะแต่พอเราเราต้องการที่จะเหมือนแบบเปิดกล้องอ่ะเราต้องล่นมือลงมาแบบเนี้ยอ่ะเนี่ยล่นมือลงมาแบบเนี้ย เพื่อที่จะให้มันกดได้ถนัดนะไม่ใช่เพื่ออะไรเลยนะเออแล้วเสร็จปุ๊บเราถึงจะเปิดกล้องได้ แล้วก็ต้องมานั่งมันมันเอี้ยวๆอ่ะซึ่งผมมองว่า ดีไซน์มันเหมือน ทำมาเพื่อเหมาะกับการใช้แนวนอนอ่ะเออผมรู้สึกอย่างนั้นนะก็อาจจะเหมาะกับการถ่ายรูปจริงๆจังๆมากกว่าแต่ถ้าทั่วๆไปอ่ะผมมองว่าคุณใช้นิ้วกดเปิดอ่ะหรือว่าใช้ Action Button อ่ะอาจจะง่ายกว่าหรือเปล่าแล้วแต่คนนะแต่ผมมองว่าใช้นิ้วกดเปิดไปเลยดีกว่าแบบจิ้มจอเหมือนรุ่นอื่นอ่ะง่ายกว่านะครับแล้วก็เออไอ้ตรงนี้ก็เอาไว้ใช้แบบตอนเวลาแบบเริ่มมีสมาธิหรือว่าจะถ่ายแนวนอนแล้วจริงๆจังๆก็ค่อยมาใช้ปุ่มนี้ก็ยังทันนะครับก็เป็นประมาณนั้นละกันสำหรับในส่วนของ Cap Capture Button Camera Camera Control เออนั่นแหละเออประมาณนั้นละกันสำหรับคลิปนี้กับการแกะกล่อง iPhone 16 สีเขียวเครื่องนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะโอเคนะคลิปนี้ผมเตอร์และ TechLifeNow ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีการ test เกมน่าจะแล้วก็จะมีหลังใช้ไปแล้วสองวันรู้สึกยังไงทั้ง สิบหก Pro แล้วก็ สิบหก ธรรมดานะครับแล้วก็จะมีรีวิวมาให้ดูกันด้วยนะครับก็ฝากทุกคนกดติดตามด้านล่างนี้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรากันด้วยนะครับผมก็ไม่ได้อัดไปนานก็หวังว่าทุกคนจะกลับมาดูกันอยู่นะผมเตอร์ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ